สะพานขอมจังหวัดสกลนคร ถือเป็นสะพานหินแห่งเดียวในประเทศไทย เป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษในยุคขอม เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญของกษัตริย์ในอดีต สำนักโบราณคดีที่ 8 ขอนแก่น กำลังทำการขุดสำรวจ เพื่อหาแนวทางในการบูรณะ และเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางโบราณสถานที่สำคัญของประเทศไทย
สะพานนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของประวัติศาสตร์โบราณคดีของเมืองสกลนครอย่างมาก เป็นตัวแบ่งบ่งชี้ว่าเมืองสกลนครนี้เป็นเมืองสำคัญนะครับ เป็นเมืองหลวงเลยก็ได้หรือศูนย์กลางหลัก ของดินแดนแถบ ภูพานสกลนครจนไปถึงเวียงจันทร์จนไปถึงฝั่งของประเทศลาวทั้งหมด
อืม
เพราะที่นี่คือที่ราบที่ลุ่มที่อุดมสมบูรณ์และใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยของเราเนี่ย ในสมัยอารยธรรมขอมช่วงประมาณทศวรรษที่16ถึง18เนี่ย ก็ปรากฏหลักฐานชัดแห่งเดียวที่สกลนครเรานี่เอง ที่อื่นไม่มีที่ไม
อืม
ลพบุรีหรือพนมรุ้งเนี่ยก็ไม่เคยปรากฏร่องรอยของสะพานขอมแบบนี้เลย สะพานเนี่ยอันนี้มันมีศักดิ์นะ
อืมยังไงครับ
ถ้าไม่ใช่ทางหลักของกษัตริย์ หรือผู้นำเนี่ยจะไม่มีการสร้างสะพานหรอกนะชาวบ้านก็ใช้เรือใช้สะพานไม้อะไรก็ได้
อืม อ๋อ
แต่สะพานแบบนี้มันหมายถึงว่าศักดิ์ของกษัตริย์จากสกลนครต้องขึ้นไปบูชาเทพเจ้าที่ภูเพก
อืมครับครับครับ
อย่างนั้น
มันจะมี หลาย ๆ ส่วนครับมันมีทั้งส่วนคือสภาพสะพานขอมที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสะพานขอมที่ผ่านการบูรณะแล้ว
อืม
เราก็จะเห็นว่ามีหลายส่วนทั้งเป็นส่วนที่เป็นของเดิม
อืม
เป็นส่วนที่บูรณะใหม่นะครับ
อืม อืม
สำหรับวัสดุที่เป็นที่ทำมาแต่เดิมเนี่ยก็คือศิลาแลงนะครับ
อืม
แต่ว่าตอนที่นำมาที่มาบูรณะเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นศิลาแลงเดิมที่เป็นส่วนของเดิมๆเลยนะครับ ก็จะเห็น
อืมครับ
อย่างส่วนเสาของสะพานนะครับ
อ๋อ
จะเห็นว่ามันก็จะเป็นของเดิม แล้วก็มีของศิลาแลงที่นำมาเสริมใหม่เพื่อให้ครบเป็นองค์ประกอบสะพานตอนบูรณะปี
อ๋อ อืม อืม อืม
2220 นะครับ
ลองลองชี้ให้ดูหน่อย
เนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ครับพวกที่จมอยู่พวกนี้ครับ
<laughs> อืม
หรือว่าก้อนที่จมเนี่ยเอาก้อนที่จมดีกว่าชัวร์
อืม
ว่าเป็นของเดิมแต่เดิมเลยเนี่ยครับไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ
อืม ครับผม
อันนี้ก็คือสภาพศิลาแลงที่เป็นของเดิม
อืม
ทีนี้พอมีการบูรณะเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันมีการใช้โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อเสริมความมั่นคงให้กับสะพานเนี่ยครับอย่างที่เราเห็นศิลาแลงตรงนี้ครับที่ว่าเป็นปูนเนี่ยครับ
อืม อืม ครับผม
ก็คือเป็นโครงสร้างของคอนกรีตเสริมเหล็กที่เสริมตอนบูรณะตัวสะพานครับผมทีนี้มีการเอาเม็ดแลงเนี่ยมาแปะเพื่อให้
อืม ครับผม อืม
กลายเป็นศิลาแลงเทียมเพื่อให้กลมกลืนกับตัวที่เป็น
อืมอื ม
ศิลาแลงด้วยกัน
อืมครับครับครับ
ครับผม ให้สะพานมันมีความกลมกลืน แล้วก็อาจจะมีส่วนที่นำมาเสริมใหม่ตัดใหม่อย่างเช่นตัวขอบของสะพานเนี่ยครับอาจจะเป็นศิลาแลงที่ตัดใหม่แล้วมาเสริมเพื่อความสมบูรณ์ของตัว
อืม อ๋อ
สะพาน
ครับผมครับผม
ครับผมก็จะมี 3ส่วนครับที่เราเห็นว่าลักษณะหน้าตาของสะพานขอมมันเปลี่ยนไปเนี่ยก็เพราะว่าเกิดจากการบูรณะในสมัยหลังนี่นะครับ
อืม อืมครับ
แต่เราก็จะเห็นชัดเจนครับว่าตรงไหนบูรณะตรงไหนของเดิมเพราะว่าจะเห็นว่าศิลาแรงเดิมกับศิลาแรงที่ส่วนที่บูรณะเนี่ยมันก็ต่างกันเลย
อืม
แต่เดิมก็อาจจะมีแค่
อืม
ตัวแค่ระยะช่วงนี้ครับแต่ว่าพอตอนนั้นตอนที่มีการบูรณะเนี่ยอาจจะมีการ ขุดตรวจแล้วก็เห็นว่ามันมีตอม่อที่ต่อมา เขาก็เลยบูรณะให้เต็มความยาวของสะพาน
อืม
ครับ
อ๋อครับ
ส่วนที่เสริมมามันก็เลยดูเยอะ ครับ
อืมอืมศิลาแรงเทียม อันนี้ก้อนอันนี้ก้อนจริงแน่ๆอันนี้จริงแน่ๆ
อันนี้ก็เป็นศิลาแรงจริงครับผมนี่ของจริงครับ อันนี้เป็นศิลาแรงเทียม
นี่เทียม
ก็เป็นคือเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่ตอนบูรณะแล้วก็ใช้เม็ดศิลาแรงมาแปะเพื่อให้มีความกลมกลืน